สวัสดีเย็นวันที่ 30 มกราคม 2565 นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมา 3 เดือนครับ มาดูโคกหนองนาสวนเกษตรเฟิร์สโฟวันนี้ครับ และนี่โซนจะเป็นโซน กล้วยหอมทองนะครับ นี่จะเป็นส้มโอนะครับ ฝรั่ง กำลังออกลูกนะครับ ครับ โซนฝั่งนี้จะเป็นกล้วยหอมทองทั้งหมดนะครับ มีอยู่4แถวนะครับแถวละประมาณ25ต้นนะครับ ดูฝั่งทางนี้ก็จะเป็น กล้วยไข่นะครับ ก็ตายไปหลายต้นครับ อันนี้ก็จะเป็น อินทผลัมนะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยไข่ทั้งหมดนะครับ อันนี้จะมี3แถวนะครับของกล้วยไข่ แถวละประมาณ20กว่าต้นนะครับ อินทผลัมนะครับ อันนี้จะเป็น ต้น ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ปลูกไว้3ต้นครับ นี่ก็จะเป็น อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ ปลูกไว้เมื่อ3เดือนที่แล้วนะครับ เพิ่งจะได้อัปเดตวันนี้นะครับ นี่จะเป็นกล้วยไข่ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ ลิ้นจี่ อีกต้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ โซนนี้ประมาณ10กว่าต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นมะนาว นี่ต้นหม่อนครับต้นหนึ่ง ผักหวานนะครับ อันนี้ก็เป็นชะอมนะครับ ไม่ค่อยงามนะ นี่ก็จะเป็น ต้นชมพู่นะครับ นี่ตรงสะพานน้ำก็ลดระดับลงมาเยอะแล้วนะครับ มะนาว อันนี้ต้นสตอนะ นี่ก็ชมพู่ มะนาวนะ มะนาวปลูกไว้ประมาณ10กว่าต้นครับ12นี่แหละครับ นี่นะจะเป็นกล้วยหอมทอง นี่จะเป็นของ กล้วยไข่นะ นี่ก็จะ กล้วยเล็บมือนาง อันนี้ก็จะเป็นไผ่นะ ไผ่สร้างมน เริ่มโตขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ต้นเล็กๆเองนะ อันนี้ต้นว่านะครับ ว่าใหญ่ อันนี้จะเป็นกล้วย น้ำว้านะครับ โซนนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้า อันนี้ต้นนี้ยังไม่โตเลยนะครับ ไผ่สร้างมน อันนี้ก็อ้อยสุพรรณบุรี50ครับ รุ่นแรกน่าจะประมาณ4 เดือน อันนี้โดยมากก็จะเป็นกล้วย น้ำว้านะครับ โซนนี้ มันก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะ ตรงเกาะกลาง อันนี้สระหนึ่งครับ น้ำน่าจะอยู่ เหลือ ประมาณ4 เมตรนะครับ สระนี้ทั้งหมดความลึกประมาณ6 เมตรนะครับ ระดับน้ำน่าจะอยู่ที่4 เมตรตอนนี้ อันนี้จะเป็น ไม้ป่านะพวกพยุง อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย ประดู่ ฝั่งนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ มะละกอไม่โตนะ นี่จะเป็นไม้ป่านะครับไม้ประดู่ไม้พยุง อันนี้พยุง ต้นเล็กอยู่นะครับ แต่อันนี้ต้นใหญ่มาหน่อยก็นี่นะครับพยุง มะละกอ อันนี้คลองเชื่อมนะครับ น้ำก็เกือบลดละคลองเชื่อมระหว่างสระหนึ่ง ไปหาสระสองนะครับ นี่ก็เป็นพยุง กล้วยต้นนี้ไม่แน่ใจนะว่ากล้วยอะไร แต่เหมือนจะไม่ใช่ต้นกล้วยน้ำว้า นี่ก็พยุงนะครับ พยุง นี่จะเป็นขี้เหล็ก กล้วยนี้ไม่มั่นใจนะว่าเป็นกล้วยอะไร คือนำมาปลูกไว้รวมกันครับ ผสมผสาน นี่ก็ กล้วยน้ำว้านะ อันนี้จะเป็นสระสองครับลึก8เมตร ระดับน้ำลงไปแล้วน่าจะ2เมตรนะครับ เหลืออยู่6เมตร อันนี้เป็นคูนะครับคูฝั่งด้านนี้จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ฝั่งด้านนี้จะปลูกไม้ป่าไว้นะครับ นี่เครื่องรดน้ำ ดินจะชุ่มอยู่นะ อันนี้จะเป็นโซนไม้ป่าทางนั้นนะครับ จุดนี้ พยุงยางนา มะค่าโมง ประดู กันเกาอันนี้เป็นไผ่กิมทรงเหมือนกันอ๋อไผ่ซางมนครับ อันนั้นก็ไผ่ซางมน ส่วนไผ่กิมทรงจะเป็นตรงนี้ครับ ริมสระ ไผ่กิมทรง อันนี้ก็จะเป็นโดยมากก็จะเป็นพยุงนะครับ พยุงกับยางนา ไม้สัก สักทองนี่ประมาณ10ต้นนะครับ อันนี้จะเป็นโซนไม้ป่า อันนี้ต้นนี้สวย อันนี้น่าจะเป็นแคนนา อันนี้พยุงนะ อันนี้สักทอง พยุงปลูกห่างแค่เมตรกว่าๆนะครับ อันนี้บน เนื้อที่5ไร่นะครับ จะเป็นมะพร้าว อันนี้น้ำตรงคลองไส้ไก่ก็แห้งหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ หลุมขนมครก นั่นสระสองนะครับ นั่นจะเป็น ทุเรียนนะครับ ต้นทุเรียน ปลูกไว้ตรงเกาะกลาง สองต้นจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะ ต้นหนึ่ง ทุเรียน อันนี้ก็จะเป็น กล้วย น้ำว้าทั้งหมดนะครับ ตรงริมฝั่งนี้ หลุมขนมครก อันนี้ก็จะเป็นสระหนึ่งนะครับ ฝั่งด้านนี้ นี้เข้ามาตรงเกาะกลาง อันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ อันนี้สระหนึ่ง นี่ก็จะเป็นต้นขนุนนะครับ ประมาณ 5-6 ต้นนะครับ ด้านริมก็ จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม อันนี้ที่แผงโซลาร์เซลล์2แรง2นิ้วนะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำแป๊บนึง นี่ก็ ฝั่งที่เป็นคลองเชื่อมนะครับระหว่าง เชื่อมไปสระหนึ่งกับสระสองครับ อันนี้ก็ ต้น เงาะนะครับ ต้นเงาะ ฝั่งนั้นจะเป็น ลำไยนะครับ เงาะ นี่มะม่วงนะครับ ปีแรก อันนี้จะเป็นต้นเงาะ อันนี้ผลผลิต เขาเรียกมะเขือพวงนะครับ ไม่ใช่อะไรนะผมจำไม่ค่อยได้ ครับด้านริมก็จะเป็น มะพร้าวนะครับริมสระ นี่สระสองนะครับ โน้นจะเป็นที่ปลูกทุเรียนไว้นะครับ ตรงเกาะเล็กๆ เมื่อกี้ก็ซูมให้ดู ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต้นทุเรียน เดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกทีก็ได้ครับ อันนี้เกาะที่ข้ามไปนะครับ มันจะเล็กมาก อันนี้สระสองนะครับ แล้วก็ คลองไส้ไก่ อันนี้เป็นคูเล็ก ๆ นะครับ ขนาด ถ้าเอาแต่คูก็ไม่ถึงเม็ดนะครับ ถ้ารวม ฐานมันด้วยก็เม็ดกว่าๆนะครับ อันนี้ทุเรียน ไม่สมบูรณ์นะครับ ยังเป็นมือใหม่หัดปลูกอยู่นะครับของสำหรับต้นทุเรียน ก็ค่อยๆเรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆ อีกต้นหนึ่งนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ